ถัดมาเป็นประเด็นของคดีเรียกรับสินบนนะคะจากอธิบดีกรมการข้าวซึ่งผู้ต้องหาก็คือคุณศรีสุวรรณกับพวกคุณผู้ชมคะถ้าติดตามกันมาตั้งแต่ต้นในคดีนี้เนี่ยนะคะทั้งฝ่ายของอธิบดีกรมการข้าวท่านที่ออกมาเปิดหน้าชนแล้วก็ใจเด็ดมากๆคือภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวถึงกับเรียกขานกันว่าท่านเป็นหลังบ้านเลือดนักสู้ก็ได้รับเสียงชื่นชมกันมากแต่ล่าสุดวันนี้อธิบดีกรมการข้าวออกโรงเองแจ้งยิบส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยประเด็นสำคัญก็คือย้ำว่ากรณีของการวางแผนตลบหลังล่อซื้อจับกุมคุณศรีสุวรรณเนี่ยท่านดำเนินการกับภรรยาสองคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรตามที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ค่ะ นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดแถลงข่าวกรณีที่มีการพาดพิงว่ามีนายธนดลสุวรรณฤทธิ์หรือว่านายหมูที่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นคนพาภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวนำเงินไปมอบให้กับนายศรีสุวรรณจรรยาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยอ้างว่าต้องการให้เรื่องร้องเรียนยุติลงและไม่ทำให้เสื่อมเสียต่อองค์กร วันนี้นะคะประเด็นหลักที่คุณณัฐกิจอธิบดีกรมการข้าวแถลงเนี่ยท่านยืนยันเลยค่ะว่าเรื่องทั้งหมดสำหรับการล่อซื้อจับกุมเกิดขึ้นโดยดำเนินการกับภรรยาเพียงสองคนรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมานานพอสมควรแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดียืนยันว่าทีมงานที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่ได้ทราบเรื่อง นอกจากนั้นยังกล่าวขอบคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้กำลังใจในการทำงานและขอขอบคุณไปยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ทุ่มเทเพื่อทำงานในครั้งนี้ สำหรับเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ท่านอธิบดีกรมการข้าวบอกว่าตนเองได้ตัดสินใจเดินทางไปบ้านของนายศรีสุวรรณพร้อมด้วยภรรยาและนายธนดลจริงแต่ไปไม่ได้ไปเคลียร์เรื่องของการจ่ายเงินนะคะเพียงแต่ไปถามว่าเพราะเหตุใดจึงมาร้องเรียนตนเองเนื่องจากผลการสอบสวนก็ออกมาแล้วว่าท่านอธิบดีกรมการข้าวท่านไม่ได้ทำความผิดอะไรใน สี่ถึงห้า โครงการ ถ้าไม่ผิดก็ขอว่าอย่ามาแกล้งกันถ้าผมผิดผมต้องถูกสอบสวนแต่วันนี้ผลการสอบสวนออกมาทั้งหมดแล้วว่าไม่มีมูลทุกอย่างโปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้
ว่า
ให้ถูกพักราชการไปก่อน
ไม่ก็ผมไม่ผิดจะไปจะไปพักผมยังไง
สวดมนต์เพิ่มบทไหมฮะท่าน
ผมไม่ผิดจะมาสั่งผมพักงานอะไรอ่ะ
อธิบดีคะอยากให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสิ่งเขาบอกว่าเป็นการจัดฉากกลั่นแกล้ง
ไม่มีหรอกไม่จะไปจัดฉากไงถามมาดิ กรรมใครกรรมมันเรื่องนี้
ไม่ถ้าจะเป็นเรื่องของทั้งกรมทำไมให้ภรรยาทำคนเดียวอะคะ
อะไรนะ
มันเป็นเรื่องของทั้งกรมการข้าวทำไมให้ภรรยาท่านทำออกหน้าคนเดียว
เป็นเรื่องทั้งกรมการข้าวทำไมให้ภรรยาออกหน้า
ผมจะไปออกหน้าได้ยังไงอ่ะ
ไม่แล้วแต่ท่านไม่มีฝ่ายกฎหมายของกรมไม่ออกมามีคำปรึกษา
โอ้ยความเรื่องนี้มันเป็นความลับมันบอกใครไม่ได้ คุณเข้าใจคำว่าความลับไหมคุณจะจับโจรสักคนนี่คุณจะต้องไปบอกคนอื่นเขาก็รู้ตัวหมดสิ
อย่างอย่างสถานะของคุณดนุเดชทนายความก่อนหน้า
ไม่รู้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 มาจับผมทีเดียวไม่ผมไม่
ท่านคะวันนั้นใครเอา
ไม่มีใครรู้หรอกผมรู้คนเดียวกับเมียผม
วันนั้นใครเอาถุงเงินไปแขวนหน้าบ้านศรีสุวรรณคะ
ปปปป จะดูภาพดิว่าใครไม่รู้อ่ะ
ลีลาดุเดือดนะคะนักข่าวถามท่านบอกว่าโกรธเหรอบอกไม่ใช่โกรธนี่สไตล์
ค่ะ
<laughs> เป็นสไตล์ของท่านพักกันสักครู่ก่อนค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเนี่ยนะคะมาติดตามข่าวเด่นลำดับที่หนึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการเมืองนะคะล้วงลึกการเมืองกันกลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ
มีเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กางปีกปกป้องลูกน้องเลยค่ะในคดีอธิบดีกรมการข้าว เรียกรับสินบนอ้อขออภัยถูกกล่าวหาเรียกรับสินบนนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงต่อสื่อมวลชนถึงกรณีที่มีการพาดพิงว่าที่ปรึกษาของตนเองนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีดทรัพย์อธิบดีกรมการข้าววันนี้ร้อยเอกธรรมนัสย้อนถามสื่อค่ะหากกระทรวงเกษตรเป็นผู้เสียหายตัวเองในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาและมีความสนิทสนมกับอธิบดีกรมการข้าวรวมไปถึงภรรยาเนื่องจากว่ารู้จักกันมาก่อนและเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงปลายเรื่องก็รับรู้มาโดยตลอดแต่ส่วนตัวไม่อยากพูดมากเกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์และจะเป็นการแทรกแซงกระบวนการ ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันด้วยค่ะว่าสารตั้งต้นทุกอย่างตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงการนำจับกุมตัวเองรับรู้ทุกอย่างแล้วก็ยังแนะนำให้ปรึกษากับฝ่ายกฎหมายและอธิบดีก็ได้มีการนำปรึกษาเรื่องนี้มาโดยตลอดย้ำขออย่ามองกระทรวงเกษตรเป็นผู้ร้าย
ยันอย่าไปมองกระทรวงเกษตรนะครับ เป็นผู้ร้ายเราเป็นผู้ถูกกระทำต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นพี่น้องสื่อมวลชนหรือนัก ร้องเรียนทั้งหลายจะพูดอะไรพึงระวัง นะครับแล้วก็รายการบางช่องเนี่ยเวลาเปิดคลิปเปิดให้หมด อย่าพยายามมาโจมตีกระทรวงเกษตรเราเป็นผู้เสียหาย เมื่อเช้าก็ฟังรายการอยู่ นะครับดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่าง ท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่า เราเป็นผู้เสียหายอธิบดีโจพร้อมครอบครัวถูกกระทำในเมื่อลูกน้องผมถูกกระทำผมจะปล่อยให้เหตุการณ์อะไรมันเลยเถิดไม่ได้ เมื่อคุยกันแล้วให้ตัวแทนไปคุยกันแล้วไม่จบก็ไม่ต้องคุยกัน แค่นี้เข้าใจไหมครับ ชัดเจนไหมครับดังนั้นไม่ต้องไปสงสัยที่ปรึกษาผม นะครับที่ปรึกษาจะทำอะไรไม่ทำโดยพลการนะครับไม่มีใครทำผิดกฎหมายมีแต่จะจัดการกับผู้กระทำผิดกฎหมายของบ้านของเมือง
ผม
ทีนี้ไม่ใช่แค่ ที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรที่ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะยังมีการเปิดชื่อออกมาอีกค่ะอักษรย่อปอปาเป็นอดีตผู้ใหญ่ในกระทรวงเกษตรเข้าไปเกี่ยวข้องกับการข่มขู่เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวในกรณีนี้แหละคุณผู้ชมกรณีที่คุณศรีสุวรรณจรรยาตกเป็นผู้ต้องหาล่าสุดวันนี้คุณวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะก็บอกว่าในการประชุมพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้คุณประภัตรโพธสุทนเลขาธิการพรรคลาการประชุมพรรคค่ะคุณประภัตรนี่ก็ชื่อปอปาพอดีเลยนะคะก็อาจจะถูกเชื่อมโยงได้ คุณวราวุธบอกว่าประเด็นที่มีความพยายามเชื่อมโยงถึงนักการเมืองปอปานั้นพรรคคงเข้าไปชี้แจงในรายละเอียดไม่ได้ต้องให้เจ้าตัวชี้แจงเองแต่ยืนยันพรรคชาติไทยพัฒนายึดถือการทำงานที่รวดเร็วโปร่งใสตรวจสอบได้และเท่าที่พูดคุยกับคุณประภัตรก็ได้รับการยืนยันว่าเจ้าตัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและกรณีที่เป็นประเด็นในขณะนี้ก็ไม่เคยได้รับรายงานมาก่อนค่ะ
เป็นมหากาพย์นะคะที่ยังมีการเปิดตัวละครออกมาอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นต้องคอยอูโยงแผงผังกันให้ดีนะคะว่าจะมีตัวละครไหนอีกบ้าง